สวัสดีครับ ร้าน SKP Music Shop นะครับผมวันนี้อยู่กับพี่เจนะครับผมจะพาลูกค้านะครับมาชมทรัมเป็ตนะครับยี่ห้อ Golden Cup ในราคาประหยัดนะครับผม นะครับเริ่มแรกเลยเดี๋ยวมาชมกันเลยเป็นตัวกล่องนะครับผมตัวกล่องจะเป็นไม้หุ้มหนังสีดำนะครับ งานดูดีสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมีตัวล็อกนะครับพร้อมกุญแจนะครับ2จุด ตัวกล่องก็จะมีหูหิ้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ เป็นปุ่มกันกระแทกนะครับด้านล่าง4จุดแล้วก็ด้านล่างก็จะมี4จุดนะครับ จะเปิดตัวเครื่องให้ดูเลยนะครับ นี่เลยตัวเครื่องนะครับก็จะห่อผ้าสีขาวมา แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับ Mouthpiece หรือปากเป่า น้ำมันหล่อลื่นลูกสูบ Valve Oil ถุงมือนะครับ1คู่ ผ้าเช็ดเครื่อง1ผืน เดี๋ยวเราแกะดูครับตัวเครื่อง เปิดเครื่องมาแล้วนะครับพี่เจก็ทำการใส่ Mouthpiece หรือปากเป่าให้ดูนะครับผมสำหรับสเปคของตัวเครื่องตัวนี้นะครับจะทำด้วยทองเหลืองนะครับรุ่นนี้จะเป็นชุบนิกเกิลนะครับผมแล้วก็สปริงนะครับจะเป็น stainless steel ส่วนสเปคของปากลำโพงจะขนาด 125 มิลลิเมตร และสเปคของท่อลมจะขนาด 11.68 มิลลิเมตร ตอนนี้ก็จะมี ท่อสไลด์นะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ที่สำหรับไว้คล้องนิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ปล่อยน้ำลาย ด้านล่างจะเป็นไม้ก๊อกนะครับก็จะมี2จุด สำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหาทรัมเป็ตในราคาประหยัดที่ราคาไม่สูงมาก นะครับที่มีคุณภาพและมาตรฐานนะครับผมแนะนำเลยทรัมเป็ตยี่ห้อ Golden Cup รุ่น JY 1401 นะครับ ตัวนี้สำหรับโรงเรียนหรือผู้ปกครองหรือน้องๆนะครับที่สนใจสั่งซื้อก็สามารถทักแชทสอบถามหรือสั่งซื้อที่ลิงก์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
SKP Music Shop, SKP Music Shop.